ครับมาดูใกล้ๆตรงนี้ นี่คือราดหน้ายอดผักร้าน ที่อยู่ตรงข้ามกับร้านปุ้มสามนะครับเขาเขียนว่าราดหน้ายอดผักเลยนะครับ ผมเพิ่งกินครั้งแรกผมจะชิมดูก่อนถ้าเกิดอร่อยก็จะชิมต่อถ้าไม่อร่อยก็จะจบคลิปนี้เท่านี้นะ อืมอร่อย เดี๋ยวจะชิมให้ดูครับตอนจบคลิป ก็ปรุงนิดนึงครับใส่พริกไทยลงไป ราดหน้านี้ต้องใส่นี่นะครับน้ำส้ม พริกป่นนิดนึงครับ ชิมครับ ไม่ชิมแล้วกินเลยครับ ถ้าเกิดดูใกล้ๆนะ ไอ้ <coughs> ตรงร้านราดหน้าเนี่ยมันต้องมีแบบ ขุยของตัวไข่อะไรอย่างเงี้ยมันจะ เป็นแบบข้นๆถ้าราดหน้าที่ออกมาแล้วไม่ข้นเนี่ยอย่าไปชิม ร้านนี้นี่ผมว่าอร่อยเมื่อกี้ผมชิมดูแล้วนิดนึงอร่อยนะครับ แล้วก็ราดหน้าต้องกินเส้นใหญ่เพราะว่า เส้นใหญ่เนี่ยผมว่ามันเก็บความหอมของการผัดดีเข้าเส้นไปผัดก่อนให้มันหอมๆถ้าเกิดกินเส้นอย่างอื่นเนี่ยมันก็มันกับไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะครับ ก็ตอนนี้ผมกำลังชิมอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับที่ร้านราดหน้ายอดผัก ก็จำง่ายๆคืออยู่ตรงข้ามกับร้าน พุ่มสามร้านข้าวต้ม ชิม สังเกตเวลาผมชิมผมจะคนนานนิดนึงเพราะอะไรครับเพราะว่า มันร้อนครับ จะได้หรือยังครับ อืม ได้ได้แล้วครับ ถูกใจ มันต้องหอมยังไงครับหอมกลิ่นควันไฟ ควันไฟ เค็มไปหน่อยหรือเปล่า ชอบรสจัดจัด ยิ่งเวลากินแล้วกัดโดนนี่นะครับน้ำส้มอย่างเงี้ยอร่อยมากเลย พริกน้ำส้ม เนื้อมันนุ่ม เทคนิคอย่างหนึ่งของผมนะครับคือว่าถ้าเกิดว่า เจอร้านไหนที่ขายอะไรแบบเฉพาะเลยเช่นผัดไทยผัดไทยอย่างเดียว ราดหน้าราดหน้าอย่างเดียวผัดซีอิ๊วอย่างเดียวเนี่ย ผมว่าร้านนั้นส่วนใหญ่จะอร่อยเพราะว่าไม่อร่อยคงเจ๊งไปแล้วครับขายอย่างเดียว
นี่ไก่ไก่ทะเลเปล่าคะ มานี่ทะเล
อืม เพิ่งได้ยินว่ามีทะเลด้วยเนี่ยเห็นไหมสั่งแล้ว แต่หมูนุ่มกว่าครับ ดูใกล้ๆคืออย่างนี้ครับ ไอ้ตรงทับหน้าเนี่ย ถ้าเกิดเย็นมันจะ ไม่เหนียว นี่เป็นเหตุผลที่ว่าต้องรีบกินราดหน้าสั่งมาร้อนๆให้รีบกินเลย นะเริ่มหย่อนยานแล้วไหม คุณมีเวลาแค่ห้านาทีเท่านั้น ที่ต้องกินให้หมด เรียบร้อยครับ อร่อย เปรี้ยวสะใจครับ